รัฐบาลอิ๊งป่วนทักษิณชะตาขาดค่ะพฤษภาหกแปดม็อบเกลื่อนเมืองภูมิใจไทยพรรคร่วมรวมหัวถีบส่งเพื่อไทยค่ะ อาจารย์โสรจะบอกว่าปีหน้าคือปีหกแปดเนี่ยน่าจะรุนแรงนะกว่าปีหกเจ็ดเนี่ยเป็นสิบ สิบเท่าเลยนะเพราะมีโรคระบาดมีภัยพิบัตินะแค่สองเรื่องนี้ก็คนตายไปเยอะนะก็อาจจะมีโรคร้ายด้วยที่ไม่เคยเกิดขึ้นค่ะก็จะเกิดขึ้นในปีหกแปดจะมีม็อบแต่ละม็อบเนี่ยก็มีหลายพวกนะเดี๋ยวจะมาตีกันถึงชีวิตได้เหมือนกันนะเหตุการณ์ม็อบใหญ่จะกลับมาอีกครั้งแต่กลับมาแบบน่ากลัวค่ะ ปาเปบอกว่าพรรคร่วมรัฐบาลฟังคำขับไล่ส่งของทักษิณแล้วฟังปุ๊บบรรลุปั๊บนะว่านายกตัวจริงบรรลุแล้วต้องการนำพรรคประชาชนฝ่ายค้านมาร่วมเป็นรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยเพราะพรรคภูมิใจไทยและพรรครวมไทยสร้างชาติที่ขวางกฎหมายโจรทุกฉบับค่ะจากกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะปาเปลวสีเงินค่ะได้เผยแพร่บทความบนเว็บไซต์ไทยโพสต์นะหัวข้อปริศนากรรมทักษิณค่ะมีเนื้อหาบางส่วนค่ะระบุบอกว่าพรรคเพื่อไทยยอมให้คนนอกพรรคควบคุมครอบงำชี้นำกิจกรรมของพรรคการเมืองขนาดนี้กกต.ทะลุแจ้งเห็นจริงตามพรบพรรคการเมืองมาตรา ยี่สิบแปด หรือยังนะคะและบทบาททักษิณนั้นเข้าข่ายมาตรา ยี่สิบเก้า ที่ห้ามไม่ให้ผู้ใดซึ่งไม่ใช่สมาชิกกระทำการใดอันเป็นการควบคุมครอบงำหรือชี้นำกิจกรรมของพรรคการเมืองหรือยังนี่เป็นปริศนากรรมที่กกต.ย่อมใคร่ครวญได้ก่อนที่จะมีใครไปร้องว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะคะทางด้านการเมืองว่าด้วยพรรคร่วมรัฐบาลฟังคำไล่ส่งของทักษิณแล้วเนี่ยฟังปุ๊บบรรลุปั๊บว่านายกตัวจริงบรรลุแล้วต้องการนำพรรคประชาชนฝ่ายค้านมาร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลสองพรรคสองร้อยแปดสิบสี่เสียงรวมพรรคธรรมนัสอีกยี่สิบเสียงก็สามร้อยสี่เสียงเหลือเฟือนะคะไม่ต้องอัดอกกับพรรคภูมิใจไทยและพรรครวมไทยสร้างชาติที่ขวางกฎหมายโจรทุกฉบับจะแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติก็ค้าน เอ็ม โอ ยู สี่สี่ กกูจะขุดก๊าซน้ำมันแบ่งเขมรภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติก็ค้านจะเสนอกฎหมายให้การเมืองยึดกองทัพต้องมาอยู่ใต้อำนาจของครม.ตั้งนายพลต้องให้ครม.เห็นชอบไม่งั้นตั้งไม่ได้ภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติก็ต้านนะคะเปิดช่องเอื้อโกงเอื้ออำนาจให้นักการเมืองกินชาติได้ทันเลือกตั้งปีเจ็ดสิบก็ฝันสลายซะแล้วนะเพราะพรบประชามติสู่การตั้งสสรเขียนใหม่ฉบับที่สสทำแบบศรีธนญชัยถูกสวสินเงินคว่ำแผนปีเจ็ดสิบแดงส้มกินรวบประเทศก็เลยพังนะคะพรบต้องถูกดองไปครึ่งปีค่ะกว่าจะตั้งต้นใหม่ได้นะถึงสสรเนี่ยรัฐธรรมนูญใหม่ยังไงก็คลอดไม่ทันใช้เลือกตั้งอยู่ดีนะแบบนี้จะเอาภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติอยู่เป็นกรวดในรองเท้าให้ตัวเองเดินกระเพกไปทำไมนะก็ไล่มันตรงๆไปซะเลยทักษิณเข้าสู่แผนเดิมค่ะพรรคส้มหนึ่ง ร้อยสี่สิบสาม เสียงจากแยกกันอยู่มารวมเป็นรัฐบาลกับพรรคแดงหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เสียงแดงส้มรวมกันตีกินเมืองค่ะอยากออกกฎหมายจากราชอาณาจักรเป็นสาธารณรัฐก็ทำได้จะเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองก็เลิกได้จะเอาแผ่นดินใต้เกาะกูดของไทยไปขุดพลังงานแบ่งกับเขมรก็ทำได้แบ่งได้เพราะสองพรรคเสียงข้างมากในสภานั้นนอกนั้นเนี่ยหมาเห่าเครื่องบินนะคะสีหนาททักษิณในการทวงคืนจากพระเจ้าในประเทศไทยผมตีความปริศนากรรมออกมาได้ประมาณนี้แล้วบ้านเมืองจะเป็นสุขอย่างไรต่อไปผมบอกแล้วไม่ใช่หรือว่าช่วงนี้จนถึงมีนาเป็นช่วงฉายหนังตัวอย่างนะก็ดูตลกสองพ่อลูกขัดหนักขัดเบาไปก่อนนะเมษาพฤษภาเรื่องถลกหนังหัวสองพ่อลูกถึงจะฉายนะขณะเดียวกันค่ะทางช่อง YouTube ไทยรัฐทีวีค่ะก็ได้เผยแพร่นะเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมเหมือนกันนะคะซึ่งอาจารย์โสรจะนวลอยู่ค่ะเจ้าของฉายานอสตราดามุสเมืองไทยค่ะพาเรื่องร้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สู่ปีงูไฟบรรลัยกันนะคะเตือนแผ่นดินวิปโยคใจกลางเมืองน้ำท่วมใหญ่ผวาสงครามโรคสงครามข้างดินแดนช็อกโรคสายพันธุ์ใหม่สุดสะพรึงฆ่าชีวิตคนมากมายนะม็อบการเมืองใหญ่ย้ำรอยประวัติศาสตร์เศรษฐกิจร่วงใหญ่ผู้คนทุกข์ยากค่ะอาจารย์โสรจักรบอกว่าปีหน้านะปีหกแปดเนี่ยมันจะหนักกว่าปีหกเจ็ดนะต้องระวังซึ่งพิธีกรก็ถามบอกว่าเมื่อวัดความร้ายแรงกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยปีหกแปดเนี่ยนี่ความร้ายแรงมันจะมากกว่าสักกี่เท่านะอาจารย์โสรจักรก็บอกว่าน่าจะเป็นสิบ สิบเท่านะเพราะว่ามีโรคระบาดมีภัยพิบัตินะแค่สองเรื่องนี้คนตายไปเยอะนะก็อาจจะมีโรคร้ายด้วยนะที่ไม่เคยเกิดขึ้นก็จะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะและพิธีกรนะก็กล่าวว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้นเนี่ยนะตั้งแต่ต้นปีมันทยอยมีความรุนแรงขึ้นมาเรื่อยๆนะแต่มันชัดเจนเด่นชัดเมื่อตุลาคมปลายปี หกเจ็ด นะเกิดดิไอคอนเกิดแผ่นดินไหวเกิดไฟไหม้เกิดรถบัสนักเรียนเกิดเรือล่มนะเกิดการสูญเสียเกิดข่าวอื้อฉาวงการตำรวจนะในวงการศาสนาในวงการนักร้องในวงการการเมืองนะตั้งแต่ตุลาคมสัญญาณที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมาจากอะไรนะเขาก็ถามอาจารย์โสรจักรซึ่งอาจารย์เนี่ยเขาก็กล่าวนะบอกว่าดวงดาวเนี่ยก็น่าจะเป็นราหูนะเพราะว่าราหูเนี่ยเหมือนกับคนเกเรนะพอเวลาย้ายหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะสร้างปัญหาให้นะซึ่งตุลาคมหกเจ็ดเนี่ยดาวราหูย้ายนะแค่ลงมาช่องเดียวเนี่ยก็หนักแล้วนะซึ่งราหูเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของเงาค่ะอะไรที่เป็นสีเทาอะไรที่เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายเนี่ยมันก็จะโผล่ขึ้นมามันจะโผล่ขึ้นมาทีละเรื่องนะต่อไปนี้จากดารามันก็จะมาเป็นบุคคลสำคัญก็คือนักการเมืองระดับชาติแต่เราไม่ได้กำหนดหรือว่าไม่ได้ทำนายว่าเป็นกลุ่มไหนอะไรยังไงนะคือเขาบอกว่าอยากให้รู้เหตุการณ์อยากให้ทุกคนเนี่ยสามัคคีกันถ้าไม่สามัคคีกันเนี่ยเดี๋ยวต้องฆ่ากันตายแน่ๆนะนองเลือดแน่นอนนะอาจารย์สุรจักรค่ะยังบอกว่าปีหน้าเนี่ยจะมีม็อบนะม็อบแต่ละม็อบก็มีหลายพวกค่ะแต่ไม่ใช่ม็อบใหญ่แบบตูมเดียวมานะแต่ว่ามันจะมีหลายกลุ่มนะแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะมาตีกันเนี่ยถึงชีวิตด้วยนะเหตุการณ์ม็อบใหญ่จะกลับมาอีกครั้งแต่กลับมาแบบน่ากลัวนะเหมือนจะเข่นฆ่ากันไม่ฟังกันนะม็อบก็จะใกล้เคียงกับม็อบที่เคยมีมากที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทยนั่นเองค่ะและพิธีกรค่ะก็ถามว่าม็อบเนี่ยมาจากกลุ่มไหนบ้างนะอาจารย์สุรจักรก็บอกว่าน่าจะมาจากกลุ่มนักศึกษากลุ่มใหม่แล้วก็มีทางทหารด้วยมันก็จะมีปนๆกันอยู่นะเหตุการณ์ก็รุนแรงเหมือนที่ผ่านมา ส่วนช่วงที่จะมีปัญหาก็คือประมาณเดือนพฤษภาคมค่ะอาจจะมีดวงดาวจรแบบไปมาอยู่ตรงนั้นซึ่งก็น่าจะมีการเดินขบวนที่ใหญ่กว่าที่ผ่านมาเพราะว่าเหมือนคนเนี่ยไม่ค่อยมีความสุขแล้วก็ตกยากเหมือนกับคนจนเนี่ยคนยากคนจนเนี่ยนะคะแล้วก็พวกนักศึกษาที่เป็นแกนนำก็อาจจะมาร่วมกันเพราะเห็นถึงความไม่ชอบธรรมนั่นเองนะแล้วก็มีการเคลื่อนไหวครั้งนี้เนี่ยเขาบอกว่าไม่น่าเป็นห่วงแต่ว่าน่ากลัวนะคะถ้าเกิดขึ้นอาจจะทำให้ถึงชีวิตค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะส่วนในเรื่องของภัยพิบัติค่ะอาจารย์สุรจักรค่ะก็ได้ทำนายนะบอกว่าปีนี้เนี่ยจะเป็นปีของงูเห่าไฟบรรลัยกันนะไม่ใช่งูธรรมดานะเพราะว่าอาจจะมีคนเดือดร้อนหรือว่ามีคนเสียชีวิตจากเหตุการณ์ม็อบด้วยความขัดแย้งทางการเมืองหนักหนาสาหัสเลยนะเพราะว่าตกลงกันไม่ได้นะไม่เหมือนแต่ก่อนนะแต่ก่อนเนี่ยมีการช่วยกันน่าหนักใจมากและทุกคนเนี่ยจะเห็นแก่ตัวด้วยนะจะต้องใช้เวลาเนี่ยต้องพ้นไปถึงปีเจ็ดสิบเลยนะคะเพราะว่าหกแปด หกเก้า เจ็ดสิบเนี่ยก็ยังหนักอยู่ปีหกแปดเนี่ยเขาบอกว่านับหนึ่งใหม่เลยนะอันนี้คือนับหนึ่งเลยนะอันนี้เป็นกับดินฟ้าอากาศเป็นใจด้วยอุทกภัยสามปีนี้คือหกแปด หกเก้า เจ็ดสิบเนี่ยปีนี้เราก็จะเห็นภัยทางอากาศนะคนที่มีข่าวแบบเครื่องบินชนกันเครื่องร่อนร่วงบ้างทางน้ำก็มีเรือชนกันเรือล่มใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทยนะอันนี้ก็เป็นเรื่องของประวัติศาสตร์นะซึ่งก็จะมีคนพูดไปเรื่อยๆนะหรือว่าอย่างแผ่นดินไหวสึนามิประเทศไทยเนี่ยก็ยังมีนะแต่มันก็ไม่ได้เกิดในประเทศไทยหรอกแต่ว่าเพียงรอบๆของเรานั่นเองนะคะแต่เราเนี่ยก็จะเห็นถึงแรงสั่นสะเทือนที่กรุงเทพมหานครมากขึ้นเรื่อยๆนะซึ่งอาจารย์เนี่ยก็เคยทำนายว่ากรุงเทพเนี่ยเสี่ยงต่อรอยเลื่อนที่มีพลังแล้วก็ได้รับผลกระทบนะสำคัญกว่านั้นก็คือตึกของเราเนี่ยในบ้านเราเนี่ยก็ไม่ได้ดีไซน์มาเพื่อป้องกันด้วยนะซึ่งอาจารย์สุรจักรบอกว่ามันเนี่ยจะเกิดขึ้นในปีหน้านั่นเองค่ะซึ่งอันนี้นะก็เป็นเพียงคำทำนายนะต้องใช้วิจารณญาณนะในการรับฟังนะว่าจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็ต้องติดตามกันค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ